สวัสดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพ้อกันเป็นประจำประจำเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเวลาหันเอาแน่บ่ได้เนาะเอาแต่คิดพ้อหรือเอาแต่เวลาจะว่าง หรือแล้วแต่โอกาสจะอำนวยนะครับมื้อนี้นะครับ มาพ้อพี่พ้อน้องพร้อมกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ เว้าปานสิขายของเนาะ นั่นก็คือปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับ ก็ยังมีหลายท่านยังสงสัยยังบ่เข้าใจนะครับ ว่าปุ๋ยอินทรีย์น้ำคือหยัง และก็ใช้ประโยชน์จั่งใด ใช้แบบใด พืชพันธุ์ ต้นไม้ พืชผลเฮาได้ประโยชน์นะครับพี่น้อง อันว่าปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับ ก็คือปุ๋ยที่ได้จากการหมักวัสดุอินทรีย์ หรือหมักซากพืชซากสัตว์ ในลักษณะเปียกนะครับพี่น้อง หรือความชื้นสูง โดยใช้จุลินทรีย์กลุ่มที่ไม่ต้องการอากาศ no air <laughs> ไม่ต้องการอากาศเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งตัวนั้นก็คือสารเร่งซุปเปอร์ พด2 ซึ่งกรมพัฒนาที่ดินได้ผลิตมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง ซึ่งประกอบไปด้วยจุลินทรีย์หลากหลายชนิด บ่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์กลุ่มย่อยสลายอินทรีย์สาร จุลินทรีย์กลุ่มผลิตกรดอินทรีย์หรือกรดแลคติก จุลินทรีย์กลุ่มย่อยสลายโปรตีน จุลินทรีย์กลุ่มที่ย่อยสลายแร่ธาตุนะครับ หรือละลายแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์กับพืชนะครับพี่น้องนะครับ อยู่ในนี้นะครับพี่น้อง เมื่อนำมาหมักกับซากพืชซากสัตว์นะครับพี่น้อง ว่าจะเป็นผลไม้ เป็นเนื้อสัตว์ เป็นปลา เป็นกุ้ง เป็นหอย เป็นปูนะครับ ก็จะได้ปุ๋ยอินทรีย์น้ำออกมาลักษณะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ซึ่งจะขึ้นอยู่กับพี่น้องเอาหยังเป็นอาหารของจุลินทรีย์ ถ้าหากพี่น้องเอากากน้ำตาล น้ำที่ได้ก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ สีน้ำตาลแดงเข้มๆ ถ้าพี่น้องใส่น้ำตาลทรายธรรมดา น้ำที่ได้ก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับพี่น้อง ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องจะเอาหยังมาเป็นอาหารของจุลินทรีย์เนาะ ซึ่งตัวนี้ขวัญใจชาวทุ่งใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับพี่น้อง หมักนะครับ บ่แม่นน้ำตาลทรายที่เฮาเฮ็ดชงกาแฟเด้พี่น้อง น้ำตาลทรายแดงก็คือน้ำอ้อยผงนะครับพี่น้อง ที่มีลักษณะเป็นผงละเอียดละเอียดสีแดงๆนะครับ เมื่อหมักไปได้ระยะหนึ่งจนการย่อยสลายในระดับนั้นสิ้นสุด ซึ่งก็สังเกตได้จากการทำงานของจุลินทรีย์ลดลง ฟองอากาศลดลงนะครับพี่น้อง กลิ่นแอลกอฮอล์ลดลงนะครับ มีกลิ่นเปรี้ยว หอมนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็น้ำที่ได้เป็นสีน้ำตาลคือว่า แล้วก็วัสดุที่เอามาหมักนั่นบ่อยู่ในรูปเดิมแล้วนะครับ บ่เป็นตัวปลา บ่เป็นตัวหอย บ่เป็นเศษผลหมากรากไม้แล้ว วัสดุที่ถูกย่อยจะมีลักษณะเละๆนะครับพี่น้อง แล้วเฮาจั่งกรองเอากากออกไป กากมันก็เอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมักต่อไป ส่วนน้ำที่ได้เฮาก็จะนำมาใช้นะครับ นะครับ อันว่าในปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับพี่น้องนะครับถ้าพี่น้องหมักจากสัตว์บ่ว่าหมักจะเป็นจากปลาจากกุ้งจากหอย พี่น้องจะได้ธาตุอาหารค่อนข้างสูงบ่ว่าจะเป็นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมค่อนข้างสูง นะครับแต่ฮอร์โมนสำหรับพืชจะน้อยนะครับ ตรงกันข้ามถ้าหากพี่น้องหมักจากพืชผักผลไม้นะครับ จะได้ฮอร์โมนที่เป็นประโยชน์กับพืชสูงไม่ว่าจะเป็น จิบเบอร์เรลลินไซโตไคนิน อย่างก็ล่ะหลายๆตัวนะครับพี่น้องออกซินออกเซนมันนั่นแหละนะครับพี่น้อง จะได้ฮอร์โมนพืชสูงส่วนธาตุอาหารจะบ่หลายปานใดนะครับ ฉะนั้น ทางกรมพัฒนาที่ดินจึงแนะนำว่า ให้เอาสองสิ่งนี้มาผสมกันนะครับพี่น้อง ทั้งน้ำหมักผลไม้ทั้งน้ำหมักปลาเอามาผสมกันแล้วก็นำไปใส่นะครับพี่น้องส่วนอัตราการใส่นะครับก็จะมีอยู่ว่าต้องระมัดระวังเนื่องจากว่าน้ำหมักที่ได้จะมีลักษณะเป็นกรดอย่างแรงนะครับพี่น้องกรดเข้มข้น ความเข้มข้นของกรดหรือค่า pH จะอยู่ประมาณ3หรือ4นะครับพี่น้อง เอาผู้บางคนยันแต่บ่งาม เขาให้4ช้อนแกงต่อน้ำ20 ลิตรโอ้ยหน่อยพอมีคู่เขียวกันบ่นะ4ทรพีโตะไปเลย <laughs> 4ทรพีแกงไปเลยต่อน้ำ20 ลิตร ฉีดเข้าไปแล้วก็ปรากฏว่าเกิด การเหี่ยวการไหม้การเหลืองของใบของต้น เพื่อตายไปนะครับพี่น้องซึ่ง การใส่นี่นะครับเป็นปัญหามากที่สุดสำหรับเกษตรกรครับมีหลายท่านโทรเข้ามาหาขวัญใจชาวทุ่ง คอยฉีดน้ำมักอันนั้นอันนี้ไปเพื่อคอยคือใบเหลืองแท้ บางพริกคอยหมากดกอยู่ดีๆก็ล้นเบิดว่ะมันเป็นน้ำยางว่าวเพราะว่า คือดีแท้ให้ธาตุอาหารดีแท้นะครับพี่น้องนั่นก็คือการที่พี่น้องเขาใส่ บ่ตาม สูตรนะครับใส่บ่ตามปริมาณนะครับคือตัวนี้นะครับปริมาณการใส่เนี่ยจะต้องแน่นอนเลยพี่น้องเพราะว่าเขาทดลองมาแล้วว่าใส่ปริมาณเท่านี้กับน้ำเท่านี้นี่มันจะพอดีนะครับบ่ต้องย่านว่าไม่ได้กินหน่อยพี่น้อง คือใส่เป็นอาหารเสริมฉีดพ่นทางใบให้พืชได้กินทางใบนะครับพี่น้อง นะครับใช้ในปริมาณที่เจือจางฉีดในช่วงเช้าๆช่วงที่พืชกำลังจะสังเคราะห์แสงเนี่ยปากใบเปิดเนี่ยเขาฉีดไปเนี่ยพืชก็จะได้กินมันจะเข้าทั้งปากใบนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็น้ำที่เอาไปใส่นะครับพี่น้องน้ำปุ๋ยที่เอาไปใส่แนะนำว่า ปล่อยให้ตกตะกอนซะก่อนบ่แม่นเป็นขี้ตะเล่อยู่เอาไปเนี่ยมันจะไปตันหัวฉีดนึงละสองจะไปเคลือบปากใบไปอุดปากใบอุดจมูกใบตายนะครับพี่น้องสาเหตุที่พืชใบไม้ใบเหลืองส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากที่ ตะกอนที่อยู่ในน้ำเนี่ยนะครับพี่น้องไปอุดปากใบก็เป็นไปได้นะครับฉะนั้นปล่อยให้เขาตกตะกอนให้ใสที่สุดเท่าที่จะใสได้แล้วก็ลิ้นเอาส่วนที่ใสๆไปใส่นะครับพี่น้อง แล้วก็มีหลายท่านถามว่าหดลงดินได้บ่ก็ได้นะครับพี่น้อง หดลงดินกับฉีดพ่นทั้งใบอันใดดีก็กันบ่นี่มาเสนอนะครับพี่น้องซึ่ง จะว่าไปแล้วนะครับการลดลงดินนะครับเขาก็จะไปอยู่ในดินอยู่กับน้ำนะครับพี่น้องเมื่อพืชดูดน้ำขึ้นไปแร่ธาตุที่อยู่ในนี้ก็จะขึ้นไปทั้งหากก็ขึ้นไปสู่ใบคือเขา นะครับส่วนการฉีดพ่นทั้งใบนะครับพี่น้องหมายถึงว่า มันจะเข้าปากใบโดยตรงนะครับและก็จะขึ้นไปทั้งใบโดยจะเข้าปากใบโดยตรงไปอยู่ที่ใบโดยตรง พืชเอาไปกินได้เร็วนะครับพี่น้องพืชเอาไปกินได้เร็วแต่หากกินได้บ่หลายนะครับพี่น้อง เมื่อเทียบกับทั้งดินแล้วนะครับพี่น้อง พืชจะกินได้บ่หลายในกรณีนี้เขาจึงใช้เป็นอาหารเสริมนะครับพี่น้อง ปกติเขาก็ใส่ปุ๋ยใส่หยังทั้งดินนี่แหละเขาก็ฉีดเสริมเข้าไปเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับพืช เป็นอาหารจานด่วนก็ได้เพราะว่าพืชดูดเข้าไปปั๊บก็จะเอาไปสังเคราะห์แสงอยู่ที่ใบทันทีบ่ต้องทาดูดเข้าไปจากหากลำเลียงผ่านต้นนั่นต้นนี้เข้าไปโซ่สิฮอดใบนะครับพี่น้องข้อดีข้อเด่นมันกับข้อดีข้อด้อยก็แตกต่างกันลักษณะนี้ ผู้บางคน บ่มีเครื่องฉีด แล้วก็บ่มั่นใจในประสิทธิภาพย่านใบไม้ใบเหลืองก็สามารถลดลงดินได้นะครับพี่น้อง ผสมน้ำลงไปนะครับซึ่งเขาลดลงดินนี่ ลดลงรอบๆทรงพุ่มบริเวณที่คิดว่าหากพืชเขากำลังหากินอยู่นั่นแหละบ่แม่นไปสาดใส่เงาเด้นะครับผู้บางคนย่านแต่บ่งามทื่นใส่เงาไม้พุ่นทื่นใส่เงาพืชพุ่นนะครับเพราะว่าหากเขาหากินนะไอ้เงามันอ่ะบ่มีหากหากินบ่มีหากดูดอาหารนะครับพี่น้องหากดูดอาหารเขาจะอยู่บริเวณรอบๆทรงพุ่มปลายบุพุ่มตกใสก็อยู่ปริมาณบริเวณนั่นแหละนะครับลดลงบริเวณนั่นนะครับพี่น้องนะครับหรือจะลดลง ร่วมกับปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกก็ได้นะครับพี่น้องธาตุอาหารที่ละลายอยู่ในน้ำนี่ก็จะถือ หากพืชดูดขึ้นไปนะครับหรือจะใส่เป็นอาหารเสริมกับฉีดพ่นนะครับพี่น้อง แนะนำว่าให้ฉีดพ่นในช่วงเช้าแดดอ่อนๆหรือภาษากับตอนแรงแดดอ่อนๆนะครับพี่น้องอย่าไปดีฉีดใส่แดดแก่ถ้าฉีดใส่แดดแก่ปั๊บนะครับน้ำตัวนี้ระเหยไปก็จะเหลือแต่กากมันเป็นผง นะครับกากของตะกอนเป็นผงจะเคลือบใบจะถ่ายพืชเอาไปใส่บ่ได้มีโอกาสตายได้นะครับพี่น้อง นะครับ <coughs> นี่คือลักษณะของ ปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับพี่น้องนะครับธาตุอาหารบ่สูงแต่ว่าพืชเอาไปกินได้เร็ว เนื่องจากว่าแร่ธาตุต่างๆที่ละลายออกมานี่เป็นพร้อมที่จะให้พืชกินได้แล้วนะครับบ่ต้องไปย่อยไปเอ็นยังอีกนะครับพี่น้องดูดจวดขึ้นไปเลือกกลับเข้าปากใบก็สามารถเอาไปใส่ประโยชน์ได้เลยนะครับพี่น้องนะครับ นี่คือลักษณะของปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับพี่น้องนะครับ ทางที่ดีต้องใส่เสริมกับปุ๋ยทางดินนะครับ ฮากก็กินใบก็กินพืชของท่านจะแข็งแรงเติบโตใหญ่เร็ว นะครับถ้ามีฮอร์โมน ที่ไปเสริมประสิทธิภาพก็จะเฮ็ดให้กระตุ้นให้พืชแตกใบอ่อนมั่งละ กระตุ้นให้เกิดตาดอกตากิ่งกระตุ้นให้ติดดอกติดผลดีนะครับ ลางเทื่อก็ เฮ็ดให้กิ่งให้ผลให้ขั้วดอกขั้วผลเหนียวบ่หลุดร่วงง่ายนะครับพี่น้องซึ่งก็สุดแต่ว่าปุ๋ยที่พี่น้องเอามานั้นหมักจากหยัง ถ้าหมักจากวัสดุที่มีคุณภาพมีธาตุอาหารสูงก็จะได้ธาตุอาหารสูงนะครับพี่น้องนะครับ นี่คือลักษณะของปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับพี่น้องนะครับ หลายท่านที่ใส่แล้วมีปัญหานะครับแนะนำว่า ใช้แต่น้อยๆไปก่อนนะครับบ่ต้องย่านพืชบ่ได้กินบ่ต้องย่านพืชบ่อิ่มนะครับพี่น้องใส่เข้มไปบ่ได้นะครับมันก็เอาไปกินได้ซ้ำเก่านั่นแหละนะครับพี่น้องนะครับ นะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ใส่ใช้น้อยๆแต่บ่อยครั้งนะครับหลักการใส่ปุ๋ย หลักการฉีดพ่นปุ๋ยนะครับพี่น้อง ใช้น้อยๆใช้แต่น้อย ใช้ทีละน้อยแต่บ่อยครั้งนั่นสินะครับพี่น้องนะครับการฉีดพ่นเนาะนะครับอาจจะ ซี่ซ่าหามือจวดเท่านึง สามสี่มือจวดเท่านึงเสริมกันไป ปุ๋ยทั้งดินทั้งดอนกับปกตินะครับพี่น้อง นะครับนี่คือหลักการเอาปุ๋ยอินทรีย์น้ำไปใส่นะครับ จึงจะเกิดประโยชน์นะครับ ผู้บางท่าน ฉีดแบบหวังผลว่าจะให้กินอิ่มเลย โดยบ่หวังเพิงหากพืชนะครับ โดยบ่หวังเพิงหากพืช บ่ต้องให้หากพืชกินเฮาฉีดอย่างเดียวเนี่ยแน่นอนบ่พอเลี้ยงเจ้าของนะครับบ่พอต่อการนำไป พัฒนาเซลล์เพื่อจะเลื่อนเติบโตนะครับ จะต้องมีทั้งดินเสริมนะครับพี่น้องนะครับ จะต้องมีทั้งหากเสริมนะครับ ตัวนี้เป็นเพียงปุ๋ยเสริมเสริมการเจริญเติบโตนะครับพี่น้อง หรืออย่างหนึ่งกับปุ๋ยที่ฉีดพ่นทั้งใบ ซึ่งเป็นปุ๋ยเคมีที่เขาผลิตขึ้นมาก็ จะใช้เฉพาะในช่วงที่พืชมีปัญหาทางราก หากพืชมีปัญหาหากพืช กำลังฟื้นหรือหากพืชป่วย หรือหากพืชกระทบกระเทือน ดูดน้ำดูดแร่ธาตุได้บ่เต็มที่เฮาก็เสริมด้วยปุ๋ยทั้งใบนะครับพี่น้องเช่นฟื้นจากน้ำท่วมใหม่ๆ ฟื้นจากไฟไหม้มาใหม่ๆ <laughs> เนาะนะครับจะต้องเสริมด้วยตัวนี้นะครับพี่น้องเสริมด้วยปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับพี่น้อง นะครับ บางท่านบอกว่ามันอยากให้มันงามเศร้าทุ่งว่าท่านหยอดปุ๋ยอินเคมีลงไปน้ำได้บ่เฮ็ดคือจังเฮาใส่ปุ๋ยทั้งดินไหมเฮามีอาจจะมีสูตร15 16ผสมปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเฮาแล้วปุ๋ยอินทรีย์น้ำผสมปุ๋ยเคมีลงไปนั่นได้บ่เช่น ก็ได้คือกันครับพี่น้องผสมกับปุ๋ยเกรดที่เขาใส่ผลิตขึ้นมาเพื่อฉีดพ่นทั้งใบนะครับพี่น้องอาจจะเป็นพวก สูตร25 55 25 77จังซี่ซึ่งเป็นปุ๋ยเกล็ดที่ใส่ละลายน้ำและฉีดพ่นได้คือกันครับพี่น้องก็จะเสริมให้มีธาตุอาหารพืชเพิ่มมากขึ้นนะแต่ทางนั้นทางนี้อัตราส่วนผสม ก็ต้องระมัดระวังระมัดระวังกว่าทั้งหากเนื่องจากว่า ถ้าเข้มข้นจนเกินไปหรืออัตราส่วนผสมดุลกันนะครับพี่น้องก็จะเฮ็ดผลเสียให้เฮ็ดให้เกิดผลเสียกับใบของเฮาเพราะว่าเฮา ปุ๋ยตัวนี้มันจะสัมผัสกับใบโดยตรงนะครับพี่น้อง โอกาสที่จะ สร้างความสูญเสียก็เป็นไปได้ สูงฉะนั้นต้องระมัดระวังและก็ต้องใส่แบบเข้าใจนะครับพี่น้อง เห็นคนใจสะทุงว่าผสมได้ก็ตำเข้าไปเลย น้ำซ้ำนี่ฟาดปุ๋ย อิหยังล่ะ ปุ๋ยเขียวเข้าไปสักบัก1 กิโลใช่ไหม นะครับพี่น้องก็จะเข้มข้นจนเกินไปนะครับ อาจจะเฮ็ดให้เคลือบใบผิวใบมีปัญหา ปากใบมีปัญหา เข้มหลายเกินไป ปากบิดละงางเนี่ยเนาะนะครับคือจังเขาสดแกงแล้วห้อนเกินไปกับปากโพง ปากใบพืชคือกันนะครับพี่น้องถ้าหากสารละลายเข้มข้นจนเกินไปนะครับ ก็อาจจะส่งผลให้ปากใบพืชชำรุด หรือไปอุดปากใบพืชนะครับพี่น้องเฮ็ดให้สูญเสียการคายน้ำสูญเสียการดูดซับธาตุอาหารสุดท้ายพืชเฮาก็จะโทรมตายไปในที่สุด อย่างงามหลายตายซ้ำก็มีฉะนั้นต้องใส่แบบเข้าใจนะครับพี่น้องต้องใส่ด้วยความเข้าใจ ต้องใส่ด้วยความรอบคอบเนาะสำหรับปุ๋ยทางใบนะครับพี่น้องโดยเฉพาะปุ๋ยอินทรีย์น้ำซึ่งคุณสมบัติของเขาก็เป็นกรดอยู่แล้วนะครับต้องระมัดระวังเนาะพี่น้องเนาะนะครับคลิปนี้เอามาฝากกันเป็นสาระเล็กๆน้อยๆจากขวัญใจชาวทุ่งนะครับพี่น้อง ฮ้อนหนีฮ้อนมาหลบเย็นอยู่นี่แหละนะครับเอาคลิปหน้ามีสาระหยังดีๆก็จะมาฝากพี่ฝากน้องไม่คลิปนี้นะครับ เห็นหลายท่านถามเขามาก็ ตอบเป็นส่วนตัวไปแน่แล้วล่ะก็เลยเอามาเฮ็ดคลิปเพื่อให้ฮู้ทั่วกันผู้ลางคนเพราะว่าโอ้ย คือว่าถามเพื่อเนี่ยคือเฮ็ดได้เบิดเนี่ยตอบแต่ผู้ตอบแต่ว่าเอามาเว้าให้ฟังทั่วกันแล้วบัดเนี่ยหลักการใช้ปุ๋ยอินทรีย์น้ำเนาะพี่น้องเนาะหรือปุ๋ยน้ำหมักหรือน้ำหมัก EM หยังก็ว่าไปนะครับพี่น้องนะครับว่าใส่จังใดใส่แบบใดระหว่างดินกับพืชอะไรดีกว่ากันแล้วก็ การปรับปรุงปรับสูตรต่างๆการ modify <laughs> ได้บ่นะครับเอาก็ได้นะครับแต่ต้องระมัดระวังต้องเข้าใจเนาะ นะครับพี่น้อง เอาคลิปนี้คงจะพอพี่พอน้องเพียงที่นี่ซะก่อนนะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆจังพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ